เพื่อนๆครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นนานกว่า 30 ปีแล้วครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแถบภาคอีสาน เกี่ยวกับหญิงสาวที่กลายเป็นปอบ คุณนันได้ฟังเรื่องนี้มาจากคุณลุงของเขาว่าเมื่อสมัยนั้น ในหมู่บ้านที่คุณลุงอาศัยอยู่นั้น มีหนุ่มชื่อสมาน เขาได้จีบและคบหากับสาวในหมู่บ้านเดียวกัน ชื่อสายหยุด เธอมีหน้าตาสะสวยทำให้หนุ่มๆในหมู่บ้าน จีบเธอหลายคนครับ สมานเขากลัวว่า หนุ่มคนอื่นๆจะแย่งเธอไป สมานจึงพาสายหยุดหนี แม่ของสายหยุดรู้เธอโกรธมาก และอาฆาตแค้นกับสมาน แม่ของสายหยุดจึงทำพิธีทางไสยศาสตร์ เพื่อที่จะให้ปอบคอยคุ้มครองสายหยุด และให้นำสายหยุดกลับมาที่บ้าน ถึงแม้สมานกับสายหยุดจะรักกันมากแค่ไหน แต่แม่ของสายหยุดก็ไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวจะรักกับสมาน เพราะเธอคิดว่าสมานไม่เหมาะสมกับลูกสาวของเธอ เพราะแม่ของเธอต้องการที่จะให้แต่งงานกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่มีฐานะดีกว่าสมาน แต่สายหยุดกลับเลือกสมาน ทั้งสองคบหากันมานาน โดยแม่ของสายหยุดไม่รู้เรื่องเลย สมานได้สัญญากับสายหยุดว่าจะปกป้องสายหยุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมานจะดูแลไม่ให้ลำบาก ทั้งสองได้หนีออกจากหมู่บ้านนั้นไป เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความรักที่มีอิสระ แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ต้องเจอกับปัญหาที่พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อน จากที่แม่สายหยุดได้ทำไสยศาสตร์ไว้ แม่ของสายหยุดเมื่อรู้ว่าลูกสาวหนีไปกับสมาน เธอทั้งโกรธและเสียใจ เธอไม่ยอมให้สมานพาลูกเธอไปได้ง่ายๆ ในความโกรธแค้นนั้น เธอจึงหันไปพึ่งพาวิญญาณ และไสยศาสตร์เพื่อที่จะลงโทษสมาน เนื่องจากแม่ของสายหยุดเป็นคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และวิญญาณ วันนั้นแม่สายหยุดไปหาหมอผีในหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีสาปแช่ง เธอต้องการให้วิญญาณของปอบมาคุ้มครองสายหยุด แต่หมอผีได้บอกกับแม่สายหยุดว่า ข้าทำได้ ข้าจะเรียกวิญญาณปอบมาให้ เพื่อที่จะคุ้มครองลูกสาวเจ้า แต่จงรู้ไว้ว่า การใช้วิญญาณนี้จะมีผลที่จะต้องแลกกัน หากนางไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นางก็อาจจะกลายเป็นปอบเสียเอง แม่สายหยุดฟัง และยอมรับคำสาปนี้ ด้วยความหวังว่าจะทำให้สายหยุดกลับมา เมื่อเวลาผ่านไปหลังจากที่สายหยุดหนีไปอยู่กับสมาน สายหยุดเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เธอเริ่มกินอาหารน้อยลงครับ และไม่ค่อยจะพูดคุยกับคุณสมาน เธอเริ่มหายไปในช่วงกลางคืน และกลับมาด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อย มีอยู่คืนหนึ่ง สมานตื่นขึ้นมากลางดึก เขาไม่พบสายหยุดนอนอยู่ข้างๆ เขาจึงรีบออกตามหาครับ แต่ในที่สุด เขาก็ไปพบเธอ นั่งอยู่ในป่าหลังบ้าน กำลังกินซากสัตว์ที่ตายแล้วครับ สมานเห็นและตกใจมาก พูดกับตัวเองเสียงสั่นๆ สายหยุด เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าเป็นอะไร สมานกลัวสายหยุดจะเห็นจึงรีบกลับมาที่บ้าน และก็ไม่พูดจาอะไร เพราะเขารู้ว่าความรักที่เขามีต่อสายหยุดยังคงมีอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ เป็นสิ่งที่เกินกำลังของเขาที่จะช่วยได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาครับ สมานเริ่มกลัวสายหยุดมากขึ้น เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเธอทุกวัน จากหญิงสาวสวยที่เขารัก กลายเป็นปอบที่โหยหิวทุกคืนครับ เขาพยายามหาวิธีช่วยเธอ แต่ก็ไม่เป็นผลครับ สมานตัดสินใจไปที่วัดเพื่อไปขอคำปรึกษาจากพระอาจารย์ เขารู้สึกว่าการอยู่กับสายหยุดนั้น กลัวว่าสักวันจะเกิดอันตรายกับตัวเขา เขาไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว ภรรยาเขากลายเป็นปอบ เขากลัวว่าถ้าเขาอยู่กับนางต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ พระอาจารย์ได้บอกกับสมานว่า เจ้าต้องเลือกทางเดินของเจ้าเองแล้วล่ะ หากเจ้าไม่สามารถอยู่ร่วมกับนางได้ เจ้าก็ต้องตัดสินใจบวชซะ เพื่อป้องกันไม่ให้กรรมเก่าติดตามเจ้าอีก คุณสมานจึงบอกพระอาจารย์ว่าขอเวลาตัดสินใจก่อน และหลังจากวันนั้นผ่านไป สมานสังเกตสายหยุดว่าเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆอีกแล้ว เขามักจะหาข้ออ้างออกจากบ้านในตอนกลางคืน แต่สมานไม่กล้าปฏิเสธ เขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะอยู่กับภรรยาในช่วงดึก เพราะว่ากลัวว่าเธอจะกลายเป็นปอบ และมาทำร้ายเขา สมานทนไม่ได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเขาจึงไปที่วัด ไปเล่าให้พระอาจารย์ฟังอีก พระอาจารย์นั่งฟังแล้วสีหน้าเคร่งขรึม ขณะที่สมานพูดถึงเหตุการณ์ที่เขาเห็นภรรยากลายเป็นปอบ และกินซากสัตว์ พระอาจารย์ได้พูดเสียงหนักแน่น ความกลัวที่เจ้ามีอยู่ในใจอาจเป็นผลมาจากกรรมของเจ้าเองที่เคยทำไว้ในอดีต แต่หากเจ้ารู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ร่วมกับภรรยาได้ เจ้าคงต้องหาที่พึ่งทางธรรมแล้วล่ะ สมานฟังคำแนะนำของพระอาจารย์เริ่มคิดหนัก เขาต้องการหลีกหนีจากความกลัวนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี เขาจึงกลับมาทบทวนอีกครั้ง มีอยู่คืนหนึ่ง สายหยุดได้ออกไปนอกบ้านในช่วงกลางดึก สมานตัดสินใจว่าเขาไม่สามารถจะอยู่กับเธอได้อีกต่อไปแล้ว เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า รีบเก็บของไปที่วัดทันที เมื่อสมานมาถึงวัด เขาตัดสินใจขอบวชเพื่อหลบหนีจากความกลัว คุณสมานพูดกับพระอาจารย์ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าผมตัดสินใจบวชแล้วครับ พระอาจารย์พยักหน้าเห็นด้วย จึงรับสมาน บวชเป็นพระใหม่ เพื่อหาความสงบ สมานรู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อย บางสิ่งจากความกลัวที่เขาแบกไว้มานาน แต่ถึงแม้สมานจะบวชเขาก็ยังคงฝันร้าย ถึงสายหยุด และเห็นภาพเธอกลายเป็นปอบอยู่ตลอด สมานได้นั่งสมาธิในกุฏิ ขณะที่เกิดความเงียบสงบ เขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ เสียงนั้นดูคล้ายๆกับเสียงของสายหยุด พูดออกมาว่าจะหนีข้าไปไหน สมานสะดุ้งจากการนั่งสมาธิ ใจเขาเต้นแรงมาก เขามองไปรอบๆกุฏิ แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้น เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่กลับมาอีกครั้ง ราวกับว่าวิญญาณของสายหยุด ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ แม้ว่าเขาจะอยู่ในร่มกาสาวพักแล้ว สมานนั่งอยู่ในกุฏิ เขามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ในความมืดและความเงียบสงบ เขารู้ว่าวิธีเดียวที่จะหนีจากความกลัวนี้ได้ ก็คือต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วล่ะ หลังจากสมานบวชได้ไม่กี่เดือน เพื่อนบ้านแถวนั้น ได้เล่าให้ฟังว่า สายหยุดเริ่มมีอาการทรุดโทรมลง เธอพูดถึงสมานอยู่ตลอดครับ เธอแอบเฝ้าคิดถึงเขาอยู่ตลอด ดูเธอมีความเศร้าและความเหงา จนเธอไม่สามารถจะทนได้อีกต่อไปแล้ว บรรยากาศในบ้านของสายหยุดนั้นเงียบสงัด และดูน่ากลัวไม่เหมือนเมื่อก่อน ข้าวของในบ้านรกรุงรัง และเพื่อนบ้านยังเล่าให้ฟังอีกว่า เคยเห็นสายหยุดร้องไห้ น้ำตาเธอหยดลงบนรูปของสมาน สายหยุดคงทนไม่ได้ด้วยความเจ็บปวดนี้ เธอจึงตรอมใจจนกระทั่งเสียชีวิต ในคืนนั้นเอง หลังจากที่เธอเสียชีวิต ข่าวการตายของเธอเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพูดถึงความเฮี้ยนของวิญญาณสายหยุดครับ หลายคนบอกว่าได้ยินเสียงเธอร้องไห้อยู่ในยามค่ำคืน บางครั้งเห็นเธอเดินเตะๆไปมาตามทางในหมู่บ้านครับ ชาวบ้านเริ่มรู้สึกไม่สบายใจและหวาดกลัวกันมากขึ้น บางคนถึงขั้นย้ายออกจากหมู่บ้าน เพราะไม่สามารถจะทนกับบรรยากาศลึกลับที่น่ากลัวนี้ได้ และมีอยู่คืนหนึ่งครับ ชายสองคนกำลังเดินกลับบ้าน ผ่านบ้านของเธอ หลังจากกลับจากการทำนา ทั้งคู่เดินผ่านบ้านร้างของสายหยุด บรรยากาศเงียบ และเย็นละเยือก จนเขาทั้งสองคนลุก เขาได้พูดกันเบาๆว่า บ้านสายหยุดที่เขาลือว่าเฮี้ยนใช่ไหม เขาว่ากันว่าเห็นวิญญาณเธอเดินอยู่แถวนี้ประจำ อย่าไปมองนะ เดี๋ยวจะเจอ ทั้งคู่จึงรีบเดินผ่านไปอย่างเร็ว แต่กลับมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากในบ้าน เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วยความเศร้าและตกใจ และได้ยินเสียงคำว่า พี่สมานทิ้งข้าไปทำไม หลายๆครั้ง ทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีออกไป และหันกลับมามอง ปรากฏว่า เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน เธออยู่ในชุดขาว ผมยาวยุ่งเหยิง เงานั้นค่อยๆก้าวมาช้าๆจากบ้าน ทั้งสองรีบวิ่งหนีไปด้วยความกลัว ในขณะเดียวกันที่วัด สมานซึ่งบวชอยู่ ก็ได้รับข่าวเรื่องราวการเสียชีวิตของสายหยุด และการที่เธอเป็นผีเฮี้ยนหลอกหลอนชาวบ้าน เขารู้สึกผิดและเสียใจอย่างมากที่ทิ้งเธอไว้เบื้องหลัง สมานพูดกับตัวเองเบาๆว่า สายหยุด ข้าไม่เคยคิดว่ามันจะจบลงแบบนี้เลย พระอาจารย์ได้เดินมาหาสมานและพูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า เจ้าต้องทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น วิญญาณของนางยังคงติดอยู่ในโลกนี้ เพราะความผูกพันกับเจ้า การที่เจ้าหนีไปไม่ได้ทำให้นางพ้นทุกข์หรอก เจ้าต้องทำบุญอุทิศให้แก่นางเพื่อปลดปล่อยนาง ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ สมานฟังคำพูดของพระอาจารย์ด้วยความเศร้า เขารู้ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้สายหยุดต้องทุกข์ทรมาน และกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน สมานพูดกับตัวเองว่า ข้าจะทำบุญอุทิศให้เธอ เพื่อให้เธอไปสู่ที่ที่ดีกว่า สมานจึงตัดสินใจทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สายหยุด โดยมีชาวบ้านมาร่วมทำพิธี เพราะทุกคนต่างหวาดกลัว ที่ผีสายหยุดยังคงหลอกหลอนอยู่ ในขณะที่สมานนั่งทำบุญอยู่ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างรอบๆตัว เหมือนว่าวิญญาณของสายหยุด ยังคงอยู่ใกล้ๆตัวเขานั่นเอง สมานพูดเบาๆว่าสายหยุดข้าขอโทษ ข้าขอให้เจ้าไปสู่ที่ที่ดีกว่า หลังจากนั้นพิธีทำบุญเสร็จสิ้น บรรยากาศรอบตัวดูเบาลง ความรู้สึกเงียบสงบเกิดขึ้นในหมู่บ้านอีกครั้ง